ใจเนี่ยจะได้รางวัลหรือเปล่า
ใช่ครับมีหลากหลายศิลปินไปพรุ่งนี้แน่นอนนะฮะวันนี้มาสัมภาษณ์หนึ่งศิลปินก่อนดีกว่าว่าพรุ่งนี้เขาจะ คิดว่าเขาจะได้รางวัลหรือเปล่า
คนนี้ผมบอกเขามีสิทธิ์สูงมากเพราะแฟนคลับทุ่มโหวตนะครับแล้วเป็นศิลปินที่น่ารักมากกับช่อง
ใช่ใช่
Bang Channel ของเราตลอดมานะครับ
ใช่ครับเป็นหนึ่งศิลปินจาก AF นะฮะณัฐ ศักดาทรนะครับสวัสดีครับ
พี่นัทสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีแป๊กสวัสดีไบโอครับ
ใช่ครับโอ้นัทให้การแบบว่า ตอบรับให้ความร่วมมือกับเราดีตลอดเลยนะ
รู้จักชื่อพวกเราด้วยดีใจเหลือเกินนะครับ
รู้จักสิครับแหม
ตอนนี้ช่วงนี้งานเยอะไหมครับนัท
ช่วงนี้ครับก็อาทิตย์นี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่อะครับเพลงถึงชื่อหนึ่งคำที่รอครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนี้เองครับ
นี่
เหรอครับ
แล้วมิวสิกวิดีโอถ่ายเสร็จหรือยังครับ
ใช่ ยังไม่ได้ถ่ายครับจะถ่ายประมาณกลางอาทิตย์นี้ครับเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่ส่งไปแน่นอนครับผม
โอเคตอนนี้คือให้เพลงทำหน้าที่มาก่อนนะฮะยังไงเดี๋ยวถ้าส่งมาปุ๊บเดี๋ยวเรารีบเปิดให้แน่นอนนะครับ
นี่ ใช่แล้วหรือว่าถ้าว่างๆยัง
โอ้ขอบคุณล่วงหน้า
นะฮะรอร้องเพลงให้พวกเราฟังนะครับ
ครับอยากไปครับอยากไป
โอเคได้เลยแต่แน่นอนพรุ่งนี้เรามีโอกาสได้เจอกันใช่ไหมครับพี่นัทครับ
แน่นอนครับพรุ่งนี้เจอกับนัทแน่นอนครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคะแนนสุดเลยเหมือนกันนะ
ในเห็นในเว็บไซต์เหมือนกันครับก็คนที่ช่วยโหวตให้ครับ เกินคาดไปเยอะ
ตอนนี้เตรียมตัวนัทครับ
โอ้โหคงไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่ามันก็มีคะแนนจาก SMS ด้วยใช่ไหมครับก็ต้องอย่างนี้ครับ
เตรียม
แต่ว่าได้ไม่ได้ยังไงก็ดีใจแล้วนะที่มีชื่อเข้าชิงอ่ะมันแบบมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับสำหรับนัทนะ
เน่ ผมเชื่อว่านัทเนี่ยเตรียม speech บนเวทีไว้เรียบร้อยแล้วแน่นอน
เตรียม
เตรียม
ยังไม่ขนาดนั้นครับ
คิดว่าถ้าได้จะพูดว่าอะไรต้องขอบคุณใครบ้าง
ใช่เตรียมท่าเดินขึ้นเวทีแล้วจะก้าวซ้ายหรือก้าวขวาก่อนเลยนะเพิ่มโชคลาภไป
จะต้องแบบนัทก็ต้องขอบคุณนะคุณพ่อคุณแม่ที่กำเนิดนัทมาขอบคุณแฟนเพลงนะขอบคุณอย่างเงี้ย
เวอร์ไปพอแล้ว แต่ถ้านัทยังไม่คิดนะฮะตอนนี้ผมว่าเริ่มคิดเลยนะเน่
นี
โอ้ย
่
จะดีเหรอครับ
อันนี้คือ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันหรอกก็คือให้เตรียมไว้ก่อนจะได้ไม่ได้ก็ต้องไป
คือเท่
อ๋อ
ลุ้นกันพรุ่งนี้
าที่ดูจากคะแนนจากเว็บไซต์เนี่ยคือผลโหวตเนี่ยมาอันดับต้นๆเลยนะครับผมก็ถือว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันนะครับฝากเชิญชวนนิดนึงครับพี่นัทสำหรับเพื่อนๆชาว Bang Channel ที่ดูอยู่ตอนนี้ครับ
ครับผม
ครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับไปงานนี้นะครับพบกับศิลปินมากมายจริงๆนะครับทุกค่ายเนาะแล้วก็ มีโชว์ดีๆด้วยเดี๋ยวยัง AF เนี่ยก็จะมีน้องต้นกับบอนทรีโซไปโชว์นะครับส่วน
ครับผม
นัทก็จะไปนั่งดูให้กำลังใจ
โอ้โห แหมเกิดมาขนาดนี้ครับ
ครับผมแล้วก็ไปลุ้นรางวัลกันได้ไม่ได้ไงก็ไปแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ
น่ารักมากครับขอบคุณให้ความร่วมมือครับขอบคุณนะศักดาทรครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับพี่นัทครับ
ครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ
โอ้ เป็นหนึ่งศิลปินที่น่ารักมากให้ความร่วมมือกับเราตลอดเลยทีเดียวนะฮะโทรไปปุ๊บก็รับโฟนอินตลอดเลยนะครับผม
จริงๆนะครับ อ่ะ
อ่ะ